เขมรไม่น้อยหน้าโชว์การจัดงานอันยิ่งใหญ่อลังการของมหาสงกรานต์กัมพูชาสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับสงกรานต์เขมรหรือว่าโจรชนำทะเมยมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับชาวเขมรโพสต์อวดจังหวัดเสียมราฐจัดตุ่มน้ำสีลูกกวาดเรียงรายสองข้างทางสำหรับการสาดน้ำในเทศกาลโจรชนำทะเมยหรือว่าชื่อใหม่ก็คือมหาสงกรานต์เขมรปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองซึ่งก็ไม่ใช่เพียงแค่นี้นะครับในเมืองพระตะบองกัมพูชาเขาก็ได้จัดซุ้มพญานาคหัวทองอลามกับลำตัวกระบุงไม้ไผ่เลื้อยลอยเหนือเพดานซุ้มงานซึ่งก็ประดับด้วยดอกลำดวนอีกราวสิบดอกอย่างสวยงาม เอาละครับเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์ของชาวไทยกันดีกว่านะครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างเกี่ยวกับการจัดงานสงกรานต์อย่างอลังการของชาวกัมพูชาในครั้งนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากคอมเมนต์ของท่านแรกกันก่อนเลยนะครับโดยท่านนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าเริ่มมาถูกทางละหาแนวทางของตัวเองให้เจอแล้วก็รักษาพัฒนาต่อไปอย่ามาตามเคลมเพื่อนบ้านเลยมันไม่น่าภาคภูมิใจหรอก คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าแสดงว่าประเพณีของตัวเองนะก็มีชื่อเรียกแต่พอเห็นไทยดังกว่าก็เลยเปลี่ยนชื่อตามไทยแล้วก็บอกว่าไทยน่ะลอกเลียนแบบมันใช้ตรรกะไหนวะนั่น <laughs> ฮ่าฮ่า คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมาครับระยะกี่เมตรทั้งหมดนะมีกี่ตุ่มละพ่อ original สงกรานต์ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมากล่าวไว้ว่าคาดว่าเราน่าจะเคลมโอ่งลายมังกรเร็วๆนี้ครับ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าก็เข้าท่าดีอยู่นะถ้าหากว่ามีรถมาเติมน้ำให้ตลอด คอมเมนต์ท่านต่อมาครับเกาะกระแสของเพื่อนบ้านทุกอย่างแล้วปากนะบอกว่าตัวเองนะเป็น original original แบบว่าเพิ่งคิดได้เมื่อสองปีก่อนแต่ว่าบอกว่าอาณาจักรของตัวเองนะยิ่งใหญ่ก่อตั้งมานานกว่า สองพันห้าร้อย ปีแล้ว คอมเมนต์ท่านต่อมาครับสวยดีนะไม่ต้องเก็บสามารถใช้รองน้ำฝนได้อีกด้วยในหน้าแล้ง คอมเมนต์ท่านต่อมาครับจัดงานได้ยิ่งใหญ่อลังการมากสมกับที่ก๊อปไทยไป คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าคิดว่าจะห้ามคนใช้ปืนฉีดน้ำได้หรอไม่มีทางหรอกแต่ก็พยายามได้ดีนะจะรอชม คอมเมนต์ท่านต่อมาครับมาเจออุโมงค์น้ำสองร้อยเมตรที่เชียงใหม่ไม่อกแตกตุยเลยหรอ จากคอมเมนต์ดังกล่าวก็ได้มีชาวไทยได้เข้ามาตอบกลับไว้ด้วยนะครับว่าที่แพร่ก็เหมือนกันค่ะปีนี้นะจัดใหญ่มากๆเพราะว่าที่แพร่นะยูเนสโกนำภาพขึ้นโชว์ไปทั่วปีนี้น่าจะพากันฉลองกันหลายจังหวัดเลยนะคะเอาให้เหม็นดิ้นกันไปข้างเลยทีเดียว คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมาครับยอมรวมประเทศซะแต่แรกก็จบแล้วถ้าอยากจะมีทุกอย่างสักขนาดนี้ คอมเมนต์ท่านต่อมาครับลงทุนซื้อความได้หน้าแต่ว่าไทยน่ะรวยจ้าเขมรน่ะสั่งซื้อน้ำจากไทยตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์และเอ้าสู้ๆนะภัยแล้งรออยู่ คอมเมนต์ต่อมาครับไทยน่ะเขาจัดทัวร์ประเทศทุกซอกทุกซอยอย่ามาคุยโวโชเหนือด้วยของแค่ไม่กี่จุดในเขมร คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่า อันไหนไทยดังเขมรก็จะเคลมเอาหมดฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า งานหน้านะบุญบั้งไฟเขมรมาแน่ขอเวลาคิดสูตรบั้งไฟแป๊บ คอมเมนต์ท่านต่อมาครับมีแต่ตุ่มแล้วไหนล่ะก๊อกน้ำเติมตุ่มฮ่าฮ่าฮ่าได้ข่าวว่าแล้งนี่นิยมเล่นปะแป้งดินสอพองกันนี่เหมือนที่ไทยเคยเล่นกันตามบ้านนอกเมื่อสามสิบปีที่แล้ว คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าจัดใหญ่แค่จังหวัดเดียวพื้นที่เดียวแล้วก็ยังกล้าบอกว่ายิ่งใหญ่ คอมเมนต์ท่านต่อมาครับการลงทุนเพื่อจะได้ภาพสวยๆส่งการบ้านยูเนสโกมากกว่าพอถึงเวลาจริงนะอาจจะสั่งให้คนเขมรสวมชุดไทยมาปะปนให้ภาพดูสวยงามรวยวัฒนธรรม คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่ามันต้องยิ่งใหญ่สิเพราะว่าตามพี่ใหญ่อย่างไทยไปเรียบร้อยแล้ว คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมาเผลอๆน่าจะมีเจ้าหน้าที่บอกว่าอยากเล่นน้ำนะต้องจ่ายมาขันละยี่สิบบาท คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าน่าไปมากดูมีความคิดสร้างสรรค์มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใครในโลกใบนี้เป็นต้นแบบอย่างแท้จริง คอมเมนต์ท่านต่อมาครับใช้โอ่งเยอะมากแล้วจะเอาน้ำที่ไหนมาใส่ต้องใช้น้ำเยอะมากเลยนะ คอมเมนต์ท่านต่อมาครับความคิดจากไหนส่งไปให้หรือเปล่าแต่ก็โอเคนะยังพยายามจะทำให้เป็นสงกรานต์แต่ว่าอย่าลืมใส่น้ำในโอ่งด้วยล่ะ และคอมเมนต์สุดท้ายของวันนี้นะครับโดยท่านนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าเป็นไอเดียที่แนวทางดีน่าชื่นชมถ้าหากว่ามีน้ำนะคนไทยน่ะจะเอาน้ำมาเองหรือว่าไปตามสถานที่ที่แจกน้ำ